ไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างตัวอย่างดีๆนะครับในการมีความรับผิดชอบต่อการเลี้ยงสุนัขครับเป็นคุณยายวัยเจ็ดสิบปีคุณยายคนนี้เลี้ยงสุนัขจรจัดไว้ ร่วมเจ็ดสิบตัวด้วยกันครับคุณผู้ชมแม้ว่าคุณยายเองเนี่ยจะมีความพิการทางด้านสายตาตาบอดไปข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็เป็นต้อกระจกมีความพร่ามัวเนี่ยนะครับแต่คุณยายบอกว่าไม่อยากไปผ่าตัดเลยเพราะเนื่องจากว่าระหว่างตัวเองจะไปผ่าตัดเนี่ยแล้วไอ้เจ้าเจ็ดสิบตัวที่เลี้ยงไว้มันจะอยู่อย่างไรครับ ทุกวันนะครับคุณยายวอยจันทวงศ์ครับคุณยายวอยอายุเจ็ดสิบปีเนี่ยนะครับขี่รถจักรยานพ่วงข้างตะเวนเก็บขยะเก็บของเก่าเอาไปขายครับ เอาไปขายเนี่ยไม่ได้หาเงินเลี้ยงชีพตัวเองอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าเอาเงินไปซื้ออาหารเม็ดและไปขอเศษอาหารตามที่ต่างๆเพื่อให้สุนัขจรจัดที่อยู่ในป่าแล้วก็ที่เธอเลี้ยงไว้อยู่ในบ้านของเธอรวมแล้วกว่าเจ็ดสิบตัวครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ถามว่าคุณยายบอยรวยมาจากไหนอย่างไรไม่หรอกครับตัวเองก็มีฐานะยากจนหนำซ้ำยายบอยเนี่ยยังตาบอดหนึ่งข้างส่วนอีกข้างก็เป็นต้อด้วยนะครับ
ค่ะ
เธอจริงๆเนี่ยต้องต้องไปผ่าตัดแล้วแต่ก็ยังเลือกที่จะไม่ไปผ่าเพราะว่าเป็นห่วงห่วงว่าถ้าหากไปผ่าตัดเนี่ยต้องใช้เวลาหลายต่อหลายวันถามว่าแล้วใครจะมาดูแลเจ็ดสิบตัวที่ว่านี้นี่คือความรับผิดชอบของคุณยายจริงๆนะครับ คุณยายเนี่ยถือว่ามีภาระหนักเลยทีเดียว ยายบอยก็เล่าให้ฟังครับบอกว่าเพิ่งจะย้ายตัวเองและสุนัขมาสร้างบ้านอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งที่บ้านแถวที่ตำบลแม่ระกาอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกพื้นที่ตรงนี้ประมาณหนึ่งงานหรือว่าหนึ่งร้อยตารางวาเนี่ยนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนใจดียอมขายที่ดินตรงนี้ให้เพื่อให้เธอได้เลี้ยงสุนัขจรจัดได้อย่างเต็มที่เพราะก่อนหน้านี้ไม่ได้เลี้ยงตรงนี้ครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ยายวอยเนี่ยดูแลสุนัขจรจัดอยู่ที่วัดอยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ ปีแต่ก็มีคนแอบเอายาเบื่อไปวางสุนัขครับ
อืม
เลยตัดสินใจย้ายที่เลี้ยงไปอยู่ด้านหลังสำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลกแต่พอไปย้ายไปอยู่หลังขนส่งพิษณุโลกเนี่ย ปรากฏว่าเจ้าของที่ไม่ยอมครับก็เลยไปทำงานเพื่อหาเงินเอามาซื้อที่ดินจากคนใจบุญหนึ่งร้อยตารางวาหรือว่าหนึ่งงานตรงนี้แหละครับ พอซื้อมาปุ๊บเนี่ย เธอบอกว่าคนใจบุญคนนี้ไม่ได้เอาเงินทั้ง ทั้งหมดนะครับแต่ให้เธอค่อยๆทยอยผ่อนได้ จนกระทั่งได้ที่ดินผืนนี้มาครอบครองแล้วก็ย้ายสุนัขเจ็ดสิบตัวที่ว่านี่นะครับมาตรงนี้ทั้งหมดเลย ตอนนี้มีปัญหาที่ว่าอาหารที่จะต้องเลี้ยงสุนัขเจ็ดสิบตัวเนี่ย
ค่ะ
ก็มีความยากลำบากหน่อย
อืม
ไปหา ของที่เขากินเหลือแล้วเนี่ยหรือว่าเศษอาหารก็ยังไม่เพียงพอนะครับ
อืม ใช่แล้วก็ต้องใช้เงินเยอะด้วยนะคะ
ใช่ครับ ส่วนตัวเองของยายวอยเนี่ยนอกจากอาหารไม่เพียงพอแล้วเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องของสายตาที่เป็นต้อเริ่มจะมองเห็นไม่ค่อยชัดแล้วด้วยนะครับตอนนี้
ครับ พร่ามัวเยอะขึ้น ครับ
ปัญหาหลายด้านเลยทีเดียวครับ
ข้างเดียว
เห็นข้างเดียวใช่ข้างนี้ก็เป็นต้อนะหนู
ฝ้าฟางใช่ไหม
ฝ้าฟางแล้วหมอให้ยายไปผ่าตัดแต่ยายหาคนเลี้ยงหมาไม่ได้ รู้ไหมว่ามันไม่มีคนเลี้ยงไปโรงพยาบาลมาแล้วอ่ะยายบอกไม่ได้หรอกหมาในป่าก็ไม่มีคนนี่ใครจะเลี้ยงน้องสาวมาอยู่ด้วยกับพิการขาลีบข้างนี่น่ะ
เนี่ยใครที่เลี้ยงสุนัขไว้นะครับดูคุณยายไว้นะฮะคุณยายนี่เป็นตัวอย่างของความรับผิดชอบจริงๆนะครับแม้ว่าตัวเองจะทุกข์ยากลำบากแบบนี้แต่ก็
ค่ะ อืม
ครับ
ทิ้งไปไม่ได้ครับ
มีปัญหาเรื่องสุขภาพกับตัวด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็การผ่าตัดเรื่องของต้อเนี่ยจริงๆก็ใช้เวลาไม่นานนะ
ค่ะ
ในในในเทคโนโลยีทุกวันนี้นะในปัจจุบัน
ใช่
แต่ก็ต้องมีการ
นี้
พักฟื้นต้องพัก
เยียวยารักษาหน่อย
อืมแต่ทีนี้เนี่ยปัญหาคือไม่มีคนมาดูไอ้เจ้าเจ็ดสิบตัวนี้
ฟื้น ค่ะ
อืม
ก็เลยไปไม่ได้
ครับพอรู้ข่าวนี้ครับก็มีคนเอาทั้งอาหารทั้งเงินสดจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับเอามาช่วยเหลือ แต่ว่าสำหรับท่านที่ติดตามดูอยู่นะครับวันก่อนที่เราเชิญชวนทำบุญเนี่ยก็มีหลายท่านนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาเพื่อทำบุญวันนี้อีกเช่นเดียวกันนะครับถ้าท่านมีจิตศรัทธานะครับอยากจะร่วมบริจาคให้กับยายวอยนะครับที่ดูแลสุนัขถึงเจ็ดสิบตัว
ค่ะ
ครับ
ทั้งที่ตัวเองก็ยากลำบากแบบนี้ด้วยเนี่ยนะครับแต่ว่าทิ้งไปไม่ได้จริงๆก็สามารถร่วมกันบริจาคได้นะครับให้กับคุณยายวอยนะครับเราขึ้นหมายเลขบัญชีไว้เรียบร้อยเป็นธนาคารกรุงไทยครับหมายเลขบัญชี
อืม
หก เจ็ด เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด นะครับ หรือว่าจะโทรไปสอบถามคุณยายวอยกันก่อนก็ได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า แปด
ค่ะ
อืม
ก็ยินดีนะครับยินดีที่จะร่วมกันครับ
อืม ค่ะเป็นบัญชีโดยตรงของคุณยาย
ครับทีนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมอยากให้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ดูแลเรื่องของสัตว์หรือว่าหน่วยงานในพื้นที่ก็ได้นะครับจัดหาเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือดูแลในเบื้องต้นแทนคุณยายสักระยะได้ไหม
ค่ะ
ให้คุณยายไป
อืม
ดูแลเรื่องต้อเรื่องสายตาดวงตาตัวเองสักหน่อยนะครับจะได้ดีขึ้นนะถ้าหากว่าอย่างนั้นเนี่ยปลีกตัวไปไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นอันตราย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ก็ประชาสัมพันธ์นะคะ ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย